สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Super Rich รวยได้ด้วยตนเอง วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับดำเนินรายการโดยผมไพรัตน์ศรีนครินทร์ครับ
ค่ะ และดิฉันนรุณีสินทองน้อยค่ะ
ครับผมคุณนุ้ยครับ วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงจะเห็นบรรยากาศของเราแปลกๆไปนะครับวันนี้นะครับเพราะอะไรครับ
มันแหลมมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่แล้ว
เราอยู่ที่ไหนคะอาจารย์ตอนนี้
ครับ เราอยู่ที่ชมรมคนรัก eBay ครับ
สถานที่ใหม่ของเรานะคะกว้างขวางแล้วก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วบอกที่อยู่กันนิดนึงนะครับที่ JJ Outlet ที่จตุจักรนะครับชั้น
ชั้น3
3 ใช่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะติดต่อกับรายการเราทำไงครับคุณนุ้ยครับ
ง่ายนิดเดียวค่ะแค่พิมพ์
ครับ
SMS นะคะ ส่งมาที่เบอร์ 4221309 ค่ะ
ครับ
แนะนำรายการติชมนะคะ หรือจะฝากคำถามให้กูรูของเราตอบในตอนท้ายรายการก็ได้ค่ะ ส่งเข้ามาเลย
ครับวันนี้เราฉลองฉากใหม่ของเรานะครับ
ด้วยอะไรคะอาจารย์
ด้ วยคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เดี๋ยวดูตัวจริงกัน
อ๋อ อาจารย์อยากเห็น
อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเชิญกันเลยดีไหมครับว่าประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับ
เชิญเลยไหมคะ โอเค สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
ครับสวัสดีครับคุณกอล์ฟครับนี่คือ
หล่อเหมือนที่อาจารย์โจโปรยไว้เลยค่ะ
ใช่แล้ว เห็นไหมนี่นะครับ ปกติเป็นนายแบบนะครับ
อ๋
<laughs>
ก็พอดีเชิญแต่ปรากฏว่าเขาไม่ว่างครับเลยยังไม่ได้ไปเดินสักครั้งเดียวเลยนะครับนะฮะก็เรามาคุยเรื่อง
อ อ๋อ
eBay กันเถอะนะครับว่าทำออนไลน์ประสบความสำเร็จได้ยังไงใช่ไหม
full-time เลยไหมคะทำ eBay อย่างเดียวเลยหรือทำอย่างอื่นด้วย
ครับ
ตอนนี้ไม่ครับตอนนี้นี่คือ ก่อนหน้าที่จะทำ eBay เนี่ยก็คือทำเกี่ยวกับ
ครับ
เป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วก็ตัวแทนเรื่องกองทุน
ค่ะ
ครับ
นะครับทุกวันนี้
คือเป็นตัวแทนทุกอย่างว่างั้นเถอะ
ก็ยัง ถูกครับ
นะครับโอเค
ถูกครับอะไรที่เป็นคนกลางเนี่ยทำเลย
นะครับ ทำหมดเลย
ทำหมดอ๋อ
ทำหมดเลยนะครับ อ่า
แล้วเป็นยังไงอยู่ดีๆเป็นทำงานอยู่แล้วนึกอยากจะมาทำ eBay บนโลกออนไลน์ค้าขายบนอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
คือต้องเท้าความเรื่องตอนเรียนจบเนี่ยใฝ่ฝันว่าจะมีร้านค้าสักร้านหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นร้านอะไรก็ได้ตอนนั้นเล็งไว้ไม่ร้านกาแฟก็ร้านเช่าวิดีโอ
อ๋อแต่ไม่ใช่เรื่องออนไลน์
ครับ
ไม่เลยครับไม่เลยตอนนั้นไม่ใช่ออนไลน์เลย
ครับตอนนั้นที่จบนี่มีโลกออนไลน์หรือยังครับ
แล้วสุดท้าย ตอนนั้นรู้สึกว่ามีแต่ผมไม่รู้จัก
อ๋อ
อ๋อโอเค
มีแต่ผมไม่รู้จัก
อ่า
นะครับก็
ครับ
ก็คือว่าพอสุดท้ายเนี่ยเราไปติดที่เรื่องเงินทุนเลย
ครับ
อื
อ๋อ
ว่า
ม
เรื่องเงินทุนเนี่ยของเราเอ้ยเราทำแบบนั้นเนี่ยมันใช้เงินเยอะมาก
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
ก็สุดท้ายแล้วพอมาเจอ
ครับ
เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์
ครับ
เราเลยมองเห็นช่องทางว่าเนี่ยแหละคือร้านค้าของเราแล้วมันก็เปิด24ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
ลงทุนต่ำกว่าข้างนอกธุรกิจข้าง
ลงทุนต่ำกว่ามาก
ไม่
นอก
ใช่
ต้องเฝ้าร้านด้วย
ไม่ต้องเฝ้าร้าน
ลงทุน
ใช่ครับ
แล้วก็โอกาสโตมีสูงมาก
ต่ำ โอกาสประสบความสำเร็จมหาศาล
มหาศาลฮะ
อืม
ครับ
โอกาสครับ
แล้วพอสนใจเรื่องโลกออนไลน์ปั๊บจับอะไรก่อนเลย
จับอะไรก่อนล่ะครับจริงๆเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมซื้อของจาก
ครับ ครับ
eBay มา
อ๋
ซื้อเข้ามาก่อน
ขายในเว็บไทย
อมาขายเว็บไทย
มาขายในเว็บไทย
เฟซบุ๊กตลาด .com
นั่นแหละ
ขาย
โฆษณา
ครับต่างๆเหล่า
หมด
เข้าไปเลยโอเคต่อ
นั้นเลยเพราะว่าจริงๆนั่นแหละครับแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะในเว็บไทยมันยังขายได้เลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองทำเว็บ eBay ไหม
อ๋
อื
ก็เลยมาเริ่ม
อ
ม
ขายฮะเริ่มขายบน eBay
อืม
นะครับ
ครับ
ทำเองฮะ
ทำเอง
ทำเองก็ติดติดขัดขัดอะไรต่ออะไรไป
ทำเอง คือยังไม่ได้มารู้จักกับ
ไม่ได้มา
ยังไม่ได้อบรมอะไรเลยทำ
อาจารย์โจ
ยังไม่ได้อบรม
เองปั๊บสำเร็จเลย
ยังครับ
ยัง
ไม่สำเร็จครับติด limit ทุกเดือนทุกเดือน
ยัง
ทุกเดือน
ทุกเดือนไปเรื่อยๆเลยฮะ
ไม่รู้มันติดอะไรไปหมดเลย
ติดไปหมดฮะก็
อ่า
จนสุดท้ายเนี่ยทำไปได้สักประมาณครึ่งปีไม่ถึงครึ่งปีดีครับประมาณสัก4 หรือ5
ครับ
เดือน
4-5 เดือน
ก็โอเคลงเรียนดีกว่า
บอกกับตัวเองว่าไงครับตอนนั้น
บอกตัวเองว่าก็นี่มันก็คือธุรกิจหนึ่งของเราอ่ะ
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีถ้าเราจะต้องลงทุนกับธุรกิจของเราเนี่ย
ม
ครับ
เป็นการเรียนรัดจากประสบการณ์ของคนอื่น
อ
ที่สำเร็จืแล้ว
ม
จ่ายเงินไปเลยครับไม่
ครับ
อ๋อ
คือไม่ต้องคิดมากใช่ครับลุยเลยเพราะทุกอย่างมันกลับมาหาเราหมด
ลุยเลย พอเรียนปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ
แตกต่างไหมคะ
แตกต่างไหม
แตกต่างแน่นอนครับ
อืม
อย่างแรกเลยที่เห็นแตกต่างเนี่ยก็คือว่าสินค้าเดิมที่เคยขายอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ารูปภาพที่เราถ่ายเราก็ไม่มีเทคนิคอ่ะก็ถ่ายตาม
ค่ะ
ครับ
เท่าที่เรารู้อ่ะ
ครับ
สุดท้ายก็มาเรียนรู้ครับว่าอ๋อเทคนิคถ่ายภาพมันต้องอย่างนี้อย่างนี้
อ๋
อย่างนี
แล้ว
้
อ
ก็ไปปรับใช้เลยพอปรับใช้ปั๊บของขายได้ดีมาก
อืม ครับ ดี
ได้ดี
ของเดิม
ขึ้น
มาก
ที่เคยฝืดๆเนี่ย
ครับ
ก็ขายได้คล่องขึ้นเยอะ
คล่องขึ้น
ตอนแรกก็มีเป็นกองเลยที่บ้าน
อืม
ตอนแรกก็กองเลยครับเป็นภูเขาเลยเวลาจะหาอะไรทีก็เลย
ครับ โอ้ขอบคุณนะ
นะครับ
ตอนนี้บ้านสะอาดแล้วใช่
หาชั้นโชว์ไว้ก็ได้นะฮะหาชั้น
อ๋อแล้ว
ไหมคะ
โชว์ไว้
ใช้ชั้น
ตอนนี้บ้านสะอาดแล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
ครับ
ดี
ดีขึ้น
ครับดีขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะ
เยอะดีแล้ว
นะครับ
คุณก๊อฟคะจากวัน
ดีขึ้นเยอะ
ครับ
ที่มาเรียนจนถึงวันนี้กี่เดือนมาแล้วคะแล้วมีรายได้ที่พึงพอใจไหมกับการมาได้มีความรู้กับที่นี่ค่ะ
ครับ
ถามว่ากี่เดือน
ครับ
ณตอนนี้ก็ประมาณ6 เดือนแล้วครับ
ประมาณ6 เดือนแล้ว
6 เดือน
ประมาณ6 เดือนที่มาเรียนที่นี่นะครับ
และความพึง
ครับ
ผมเข้ามาที่นี่เนี่ย
พอใจในรายได้
ครับ
ยอดขายผมประมาณสัก700-800 เหรียญ
700-800 ตอนนั้นสตาร์ทที่ตอนนั้นตัวเองทำอยู่เองเนี่ย700-800
700-800 เหรียญ
700-800ครับ
ผ่านไป6 เดือนเรียนรู้อย่างถูกต้องปั๊บ
6 เดือนมารับข้อมูลเพิ่มเติมเป็นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ5,000 เหรียญต่อเดือน
โอ้โห
5,000
มันกี่เปอร์เซ็นต์คะถ้าใครเก่งเลขคำนวณ
5,000 โอ้โห10 เท่า10 เท่า
ประมาณ 10 เท่าครับ
อ๋อ
10 เท่า
ประมาณ 10 เท่า
เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเลย
นะครับนะ
เปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่าที่นี่สอนเรื่องเทคนิค
เปลี่ยนไปเยอะเลย
ครับ
คือเทคนิคเนี่ยสำคัญนะสำคัญ
อืม
ครับ
ในผมว่าสำคัญในทุกอาชีพ
ครับ
ถ้ามีเทคนิคเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเร็วครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยนะครับอยากทำอะไรใหม่ๆอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่แต่ปรากฏว่าพอทำไปแล้วเนี่ยบางคนติดติดขัดขัดใช่ไหมครับแต่ก๊อฟทำมาเนี่ยติดขัดอะไรบ้างไหม
อืม อืม เอออย่างเอาส่วนตัวของคุณก๊อฟเลยทำแล้วประสบความสำเร็จเลยไหมหรือติดอะไรอยู่ไหม
เออ เออเอาส่วนตัวเลย อ่า อืม
คือผมเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือว่าaccount
ครับ
eBay ของผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าโดน suspension นะ
อ๋อโดน
ครับ
คือจริงๆ
บล็อก
อ่า
โดนบล็อกบางส่วนไม่ได้บล็อกทั้งหมด
ค่ะ
นั่น
นะครับไอสินค้าที่ขายดีๆเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
ที่เป็นสินค้าแบบเกรด A ของเราเนี่ยถูกขายหมดเลยก็เหลือแต่สินค้าที่มันแบบฝืดๆอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยเอ๊ะตอนนั้นทำยังไงดี
อืม
ครับ
คือตอนแรกก็ปรึกษาอาจารย์โจนะฮะปรึกษา
ครับ
ค่ะ
อาจารย์โจเอ๊ะอาจารย์โจทำไงดีอาจารย์โจพูดมาคำเดียวเลยอย่าโฟกัสกับปัญหา
ครับ นี่
นี
มุ่งหน้าไปสู่ค่วามสำเร็จ
นี่
คำเดียวเลยนะก็กลับมาคิดเอ๊ะทำยังไงดีสุดท้ายเนี่ยเราก็
ครับ
มันเป็นโอกาสของเราอ่ะ
ค่ะ
อ่า
สินค้ามันขายไม่ได้ก็ช่วงนี้แหละไอ้สินค้าที่ขายไม่ได้มันต้องขายได้ละ
ทำยังไงครับ
ก็ตัดสินใจคือการเซลล์ครับเซลล์สินค้าต่างๆเหล่านั้นเลย
โปรโมชั่นเลย
จัดโปรโมชั่นสินค้าต่างๆเหล่านั้นเลย
ลดแลกแจกแถม
ครับ
ซื้อมาชิ้นหนึ่งให้ไปสองชิ้นเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
<laughs> ยัง
ไม่ถึงขนาดนั้น
โอเค
ครับก็นั่นแหละครับก็ใช้วิธีนี้เลยแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยยอดขายเราก็ไม่ได้ตกลงเลยนะ
อ่า ครับ อ่
ก็ 5,000 เหรียญเหมือน
2,000 เหรียญเรา
า
เดิม
ก็ตัวนั้นตอนนั้นยังไม่ถึงนะตอนนั้นอยู่ประมาณสัก
ยัง
1,000 ถึง
อยู่บนเส้นทางอยู่
อืม
1,500 ครับ
อืม
ครับ
ครับอยากจะบอกอะไรกับทุกท่านที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในโลกอีคอมเมิร์ซหรือว่ายังไงต้องทำยังไงบ้าง
อืม
คือจริงๆถ้าจะประสบความสำเร็จนะครับในโลกอีคอมเมิร์ซหรือจริงๆในทุกสาขาอาชีพเลยเนี่ย
ครับ
ต้องมีเป้าหมายครับ
อืม
เป้าหมาย
อย่างแรกเลยคือต้องมีเป้าหมาย
อืม
แล้วพอใกล้ๆถึงเป้าเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานไม่เคยถึงเป้าเลยนะ
อ๋อเลยครับ
ไม่เคยถึงเป้าเลยเหตุผลเพราะว่า
แต่เกือบถึงเป้า
ไม่เคยถึงเป้าเลยเพราะว่า
ไม่เคยถึงเป้า
ผมตั้งเป้าอย่าง1,000 เหรียญเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอประมาณสัก800 900เนี่ยเป้าหมายผมขยับเป็น 2,000 แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยไอเดียดีนะอาจารย์ชอบ
เอ้ย ชอบชอบ
ครับ
แล้วก็คือ eBay ทำง่ายนะครับ
ครับ
คือผมมองผมสังเกตจากให้เขาตัวเอง
ครับ
มันจะโตเป็น3เท่าทุกๆ4เดือน
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ถ้าเกิดว่าคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยลองให้แนวคิดอีกทีว่านอกจากเรื่องของเป้าหมายแล้ว
อืม
มีอะไรที่เราต้องจัดการอย่างเช่นถ้าเจออุปสรรคต้องคิดยังไง
เจอคือทุกอย่างที่เจอนะครับ
ครับ
ค่ะ
พยายามมองให้บวก
อ
มองให้บวกเข้า
ต้
ื
ไว้
องบวกเลยคือ
ม
ทุกลบมีบวก
ครับ
ต้องมองอย่างนี้ฮะทุกวิกฤตมีโอกาส
อืม ครับ
อย่างถ้าช่วงที่เศรษฐกิจเราแย่ๆเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มาม่าขายดีถูกไหม
อ่ะเป็นโอกาสเลย
มันเป็นโอกาสครับคือทุกอย่างมันมีโอกาสของเราหมดนะ
อ๋อยอดมาม่าโตเลย
อ่า
ใช่
เอามาโตเลย
ใครถือหุ้นนี่
ใช่ครับ
อ่า
รวย
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าวิกฤตยังไงเนี่ยมันมีโอกาสแน่นอน
โอ้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้าน
อ๋อ
ถ้ามันเป็นธุรกิจของเราเองนะครับทุกครั้งที่เจอวิกฤตเนี่ยมันมีทางออกและเราไม่จำเป็นต้องเข้าประตูเดียวออกประตูเดียวฮะ
ครับ อ๋อ
มันมีหลายประตูให้เราเลือกเข้ามันมีหลายประตูให้เราเลือกออก
อื ม
โอ้โห
มองทุกอย่างเป็นโอกาสเลย
ทุกอย่างเรากำหนดทุกอย่างเรากำหนดได้
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ อาคาร JJ Outlet ชั้น 3 ส่ง SMS สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ 422-1309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น
นะครับ
วันนี้เนาะต้องขอบคุณคุณก๊อฟมากๆเลยมาแบ่งปันประสบการณ์การทำ
ครับผม ครับ ใช่แล้ว ครับ
eBay ให้พวกเราได้เป็นความรู้เนาะแล้วก็แนวคิดดีๆด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณกอล์ฟนะคร
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ับครับ